ตัวอย่างอาหารตามแนวทางโภชนาการเพื่อหยุดความดันโลหิตสูง ฟักทองผัดไข่ คุณค่าทางโภชนาการสำหรับหนึ่งคน พลังงาน หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต แปดจุดหก กรัม โปรตีน สี่จุดสาม กรัม ไขมัน เจ็ดจุดสี่ กรัม แคลเซียม สิบสี่จุดสาม มิลลิกรัม โพแทสเซียม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิกรัม โซเดียม สามร้อยสามสิบห้าจุดสาม มิลลิกรัม ใยอาหาร หนึ่งจุดสอง กรัม ส่วนประกอบสำหรับ สี่ คน ฟักทองหั่นชิ้น สี่ ทัพพี ไข่ไก่ สอง ฟอง น้ำมันพืช สี่ ช้อนชา กระเทียมสับ สอง หัวใหญ่ ซีอิ๊วขาวน้อยกว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ วิธีทำ ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ ใส่กระเทียม เจียวพอเหลือง ใส่ฟักทองผัดจนสุก หลังจากนั้นใส่ไข่ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย คนพอทั่วแล้วยกลง